เอาวางก๋วยเตี๋ยว
ไม่กอดหนูเลย
กอดตรงไหน
ไม่ไม่กอดหนูเลย
ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ ตื่นเช้ามาวันนี้ทุกคนค่ะแต่งกับข้าวกับน้ำให้ลูกเรียบร้อยก็มาจัดการห้องครัวซะก่อน เมื่อคืนนี้เบลว่าเบลปิดประตูห้องครัวแล้วก็เอาเชือกคล้องไว้แล้วนะทุกคนเนาะแต่ว่าตื่นขึ้นมาดูว่าเชือกมันก็ไม่ขาดนะ แล้วก็ประตูมันเปิดอยู่ทุกคนค่ะ แล้วทีเนี้ยแผงไข่ที่มันเหลืออยู่ประมาณสิบกว่าฟองอ่ะ มันตกพื้นลงมาแล้วมีรอยเท้าหมา อืม เบลอุตส่าห์แบบว่าปิดประตูแล้วเนี้ย คือนางก็คงจะแบบดันสุดฤทธิ์เลยจนแบบ จนแบบมันหลุดออกอ่ะ จนเชือกหลุดออกอ่ะ ทุกคนนั่นแหละ มันแล้วทีเนี้ยมันก็มีแต่เปลือกไข่ มีแต่อ่าไข่ที่อยู่เต็มพื้นนะทุกคน เบลก็เลยแบบจัดการล้างทำความสะอาดซะเลยก็ว่าเฮ็ดไว้ดีแล้วคราวหน้าเบลจะเอาโซ่มาคล้องไว้เลยหมานี่ก็หมาเอาแท้เอาว่า ทุกคนค่ะ ปีนฮอดกำแพงได้ว่าแม่นซาตานพุ่นละอือเอาสไปเดอร์หมา <laughs> มันไม่ใช่หมาธรรมดาทุกคนมันเป็นสไปเดอร์ มันปีนกำพงกำแพงได้อะไรได้อย่างเงี้ย มันจะเข้ามาตรงบ้านเพื่อนเบลอะหลังสีฟ้าๆที่อยู่ข้างๆกันอะมันรั้วบ้านเขามันเป็นรูใหญ่ใช่ไหม แล้วมันก็ลอดเข้ามาได้ แล้วที่ที่ดินของเพื่อนเบลอะเขาค่อนข้างที่จะสูงกว่าบ้านเบลนิดนึงทุกคนค่ะ แล้วจังหวะที่แบบว่าหมามันปีนขึ้นมา มันก็น่าจะแบบว่าโอเคแบบมันปีนได้อย่างเงี้ยทุกคน ตรงข้างๆร้านที่ว่าเบลเปิดร้านไว้ล่ะทุกคน อันนั้นอ่ะ มันก็ปีนขึ้นมาได้อีก โอ้ยเบลก็จะสิเฮ็ดจังใดทุกคนค่ะ อุตส่าห์หาแบบอันนี้ไว้แล้ว ไข่ตั้งสิบกว่าใบอ่ะ เราซื้อมาแผงหนึ่ง เบลซื้อไข่อ่ะ เบลซื้อไข่เบอร์สามทุกคน ซื้อมาประมาณแผงละร้อยยี่สิบเอ็ดบาท อืมอะไรสิบหน่วยสิบลูก ไปหมดเลย โมโหมาก อย่าเห็นได้ว่าตัวใดนะ <laughs> อย่าให้เห็นไอ้สไปเดอร์หมา <laughs> ตื่นเช้ามาเขาก็ได้จัดการเนี่ยเลยค่ะทุกคน เบลทอดแคบหมูไว้เรียบร้อยนะคะ ทั้งแคบหมูทั้งกล้วยอะไรอย่างเงี้ยแหละ เบลก็จัดการทำไว้เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ จะได้ไปส่งของกันนะคะ ย่ามมาเช้ากับสิอีลุงตุงนั่งแน่ทุกคน บางสิ่งบางอย่างอ่ะเบลจะทำไว้เฉพาะตอนกลางคืนเลยพอตื่นเช้ามามันหลายอย่าง มันไม่ทัน มันก็ต้องทำแบบทั้งกลางคืนทั้งกลางวันด้วยนี่แหละ ย่ามมาเช้าก็มาคาดออกเนี่ย ต้องล้างออกให้มันสะอาดนะทุกคน เพราะว่าไข่มันคาวมาก ตั้งสิบใบอ่ะที่มันร่วงทิ้งอ่ะ โอ้เสียดายเด้อว่ะทุกคนค่ะ ไข่กับแพงแพงเด้อซุมื้อเนี่ย บรรยากาศวันนี้ลมหนาวพัดมาวีวีทุกคนคะแดดออกก็จริงนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ร้อนขนาดนั้นอุ้ยลมหนาวกลางคืนนี่เริ่มหนาวเดี๋ยวทุกคนแบบบรรยากาศดีแห้งนั่นแหละเบลก็คัดพื้นคัดยังไปพร้อมเพื่อความสะอาดแล้วก็ความแบบว่าทัศนียภาพในบ้านเราด้วยทุกคนหญ้าเยอะอย่างเงี้ยเบลก็ค่อยๆอ่าถอนออกไปเรื่อยๆทุกคนถอนที่แปลงผักบ้างหน้าบ้านบ้างตามทางบ้างอย่างเงี้ยค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆมีเวลาเราก็ทำเข้าใจฮ้อนบ่ได้เด้ทุกคนค่ะมันเป็นงานที่แบบว่าการทำสวนนี่มันเป็นงานที่ละเอียดอ่อนมากเราต้องใจเย็นๆคอยเฮ็ดไปเรื่อยๆชิลๆนะฟังเพลงไปด้วยทำไปด้วยมันก็สิได้บรรยากาศดีเด้บรรยากาศบ้านเราก็ค่อนข้างร่มรื่นนะยิ่งหน้าหนาวทุกคนค่ะลมพัดมาวีวีต้นไม้เขียวขจีปลูกผักงามๆเอาผักสลัดไว้ถ้ากินกับเมี่ยงปลาเผากินกับก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวก็ว่ากันไปมันก็เลิศอยู่เด้ทุกคนฉีดน้ำล้างพื้นแบบเนี้ยเบลไม่เคยได้จ่ายค่าน้ำเลยทุกคนค่ะเพราะว่าบ้านเบลใช้น้ำบาดาลทั้งหมดเลยเบลก็จะปั๊มน้ำใส่แท้งสีเขียวๆที่เราทำไว้ทุกคนค่ะปั๊มไว้ทุกเช้านะคะบางทีเราซักผ้าก็ปั๊มมันทั้งเช้าทั้งเย็นไปเลยแล้วเราก็มีอ่ะเครื่องเขาเรียกอะไรเครื่องปั๊มน้ำอัตโนมัติที่มันจะส่งน้ำให้มันแรงๆนะเวลาที่เราล้างพื้นน้ำแห้งๆทุกคนค่ะน้ำมุงน้ำมันที่เบลทอดแคบหมูไว้เบลก็จะมาเทใส่ถังเขียวๆถังสีฟ้าๆไปแบบนี้เบลเห็นแล้วนะว่าเขาขายกันที่ไหนแต่ไม่แน่ใจว่าน้ำมันหมูเขารับไหมเขาเพราะเขาเขียนว่าอ่ารับซื้อน้ำมันพืชเก่าโลละสิบเก้าบาทเบลเห็นอยู่ปั๊มบางจากทุกคนใครที่มีก็ใช้น้ำมันพืชอะไรอย่างเงี้ยอย่าทิ้งเด้อเก็บไว้แล้วเอาไปขายที่ปั๊มบางจากตรงตลาดกกขอไม่ใช่มีปั๊มบางจากอยู่อันเดียวละมันจะมีอยู่อ่าก่อนทางก็เขาเรียกอะไรทางสี่แยกไฟแดงหนองด่านหนองบัวคำแสนนั่นแหละมันจะมีปั๊มบางจากเล็กๆอยู่ตรงนั้นเขาขายกันกิโลละสิบเก้าบาทเบลก็เก็บไว้ทุกคนค่ะทั้งน้ำมันทอดกล้วยทั้งน้ำมันหมูเนี่ยไม่รู้ว่าเขาจะเอาไหมแต่น้ำมันทอดกล้วยเบลก็เก็บไว้เหมือนกันเขาก็จะได้เอาไปขายทุกคนได้เงินเด้ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันแคบหมูที่เราเจียวออกมาแบบขายขวด เอาไปให้พี่เตยขายอยู่ที่บ้านแล้วก็ขายขายได้เงินอีหลีได้ทุกคนค่ะเบลก็ไปเล่ขายเพื่อนฝูงอย่างเงี้ยค่ะขายไปเล่ทั้งแจกทั้งแถมก็ว่ากันไปเนาะนะชีวิตนี้บ่มีว่าได้พักผ่อนทุกคนค่ะยังแต่สิขายตั๋ว <laughs> ยังเอาจริงไม่ขายแล้วไม่ขายแล้ว <laughs> ไม่ขายแล้วอันนี้คือพูดเล่นเฉยๆทุกคนค่ะเฮาก็อยู่ไปจังซี่แหละทุกคนค่ะนี่ขัดพื้นขัดอะไรเสร็จเรียบร้อยเบลก็ไปอาบน้ำอาบท่าแต่งองค์ทรงเครื่องให้มันเรียบร้อยทุกคนค่ะเฮ็ดงอกเฮ็ดงานของเราเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะทอดกล้วยเฮากะมาเติม energy เข้าร่างกายในจักหน่อยนะคะเติมอ่า sugar ทุกคนค่ะขาดบ่ได้แล้ว sugar เราต้องมาจักหน่อยเฮาก็มาเช็คอินอยู่บ้านพี่เตยนะนิดนึงทุกคนมาถึงแล้วหลานเบลก็เลยบอกว่าพี่เบล ปอกมะพร้าวให้กินหน่อยเพราะข้างในมันมีไม่รู้ภาษากลางเขาพูดว่ายังไงทุกคนจาวมะพร้าวไหมไม่แน่ใจแต่บ้านแต่ภาษาอีสานบ้านเบลเขาเรียกจาวมะพร้าวมันจะเป็นเหมือนฟองอยู่ข้างในมะพร้าวอ่ะทุกคนนั้นนั่นแหละมันจะมีหน่อขึ้นมาแล้วมันจะมีจาวมะพร้าวอะไรสักอย่างเลยแหละเบลไม่รู้ว่าภาษากลางเขาเรียกว่ายังไงแต่หลานน่ะอยากกินทำให้กินหน่อยเบลก็เลยจัดการปอกมะพร้าวอุ้ยเก่งปะนี่บ่ต้องมีผัวก็ได้เด้อค่ะอืมใครแน่อยู่ดอกอีหลี สงสัยเนื้อคู่เบลอ่ะเขาคงจะแบบว่า เห็นเราเก่งเกินไปเนี่ยแบบว่าเก่งเขาเก่งแล้วแหละคงจะอยู่ได้ฉันไม่ไม่จำเป็นต้องมีฉันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> มาให้ความสุขทางใจก็ได้เด้อเนื้อคู่เอ้ยแต่ว่าขอแบบดีๆนะแบบ แบบเดิมไม่ได้ได้ขอแบบแบบว่าเป็นสุภาพบุรุษในจักหน่อยน่ะนะเอ่อถอดออกแบบมาตะกุ่งศรีอยุธยาเลยก็ได้ลากดาบมาพร้อมแบบแห้งมัก <laughs> ขอดาบใหญ่ๆนะจ๊ะ <laughs> มาเห็นบ่กันว่าเรื่องนี้เดี๋ยวมันอาปากกว้างแล้วเด้เห็นบ่รับได้บ่ <laughs> ปอกมะพร้าวเรียบร้อยแล้วก็มีจาวอยู่ข้างในจริงๆด้วยทุกคนน้องอนาชิมเข้าไปคำแรกแม่ไม่อร่อยเลยอดินก็แม่ไม่อร่อยเลยอืมเด็กไม่เคยกินแต่ร้านเบลกินเอากินเอาทุกคนบ้านพี่เตยก็ลูกค้ามาเป็นประจำเนาะพี่เตยก็เปิดไว้นานแล้วทุกคนค่ะลูกค้าก็หลายเนาะก็มั่นใจทั้งความสะอาดอร่อยอร่อยก็ว่าไปเบลก็มักคือกันพี่เตยเฮ็ดแนวกินแซ่บเฮ็ดน้ำปั่นก็เลิศทุกคนค่ะวันนี้ก็ได้น้ำปั่นคนละแก้วพี่อดินสั่งอ่าโอริโอแต่ว่าได้โกโก้แทน <laughs> พี่เตยลืม ส่วนน้องอนาสั่งเป็นสตรอเบอรี่ปั่นส่วนเบลก็เป็นชาเขียวปั่นใส่มุกด้วยวันนี้อยากกินชาเขียวแห้งๆทุกคนรู้สึกว่ามัทฉะมัทฉะเนี่ยอร่อยมากมัทฉะปั่นใส่ไข่มุกด้วยมันก็จะเลิศมากๆนั่งเล่นอยู่ที่บ้านพี่เตยกับเปิดเวลาไปเกือบสี่สิบนาทีเลยก็นั่งเว้าอยู่หันละเออเอาเว้าพูดคนนินทาคนก็มีพูดคุยสัพเพเหระก็มีอะไรอย่างเงี้ยแต่ละคนมันก็มีความเอ่อเครียดเป็นของตัวเองมีความสุขเป็นของเจ้าของเวลาที่เราจะพูดนี่นี่นั่นนั่นเบลก็จะพูดไปเรื่อยตามภาษาทุกคนป้าเบลนะแกกินข้าววันละแปดเวลาทุกคน ว่าแต่เบลนั่งลงชวนเบลกินนั่นกินนี่อยู่แหละทุกคนเอานั่นเอานี่ออกมาเออเอาสิทุกคนแล้วล่าสุดซุปมะเขืออืมเป็นของที่เบลชอบอยู่แล้วข้าวเหนียวเมื่อเมื่อวันก่อนก็กินข้าวเหนียวไปมื้อนี้กับป้าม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 าซุปมะเขือซุปมะเขือซุปมะเขือทุกคนอืม บ่กินก็บ่ได้ย่านป้าเสียใจบ่เป็นหยังดอกเพิ่นแกก็ไม่ได้เสียใจอะไรขนาดนั้นหรอกเรานี่แหละอยากกิน ป้าอยากกินไม่กินก็ได้ไม่เป็นไรหรอกป้าเบลแกไม่ว่าหรอกแต่แกไม่ได้เสียใจขนาดนั้นเบลเลยอยากกิน <laughs> ช่วงนี้เบลรู้สึกว่าหน้าเบลมันผ่องใสเป็นพิเศษมากๆเลยทุกคนรู้สึกว่าร่างกายนี่มันค่อนข้างที่จะแบบว่าออร่ามันพุ่งทุกคนค่ะไม่มันก็จะได้ อ่ะมาดา <laughs> นะมันผ่องมากเลยนะทุกคนดูหน้าเบลดิผิวเผลอะไรอย่างเงี้ยมันลดจริงๆนะทุกคนอดใจว่าได้ออกก็นั่งกินอ่างขนาดนี้ถ้าจะไม่กินก็กระไรอยู่กลัวคนที่เขาชวนเสียใจนะมาซิมเมืองในจักน้อยซิมแล้วก็จกเอาจกเอาอยู่หันละข้าวเหนียว อร่อยจริงๆนะทุกคนกินอะไรก็อร่อยไปหมดขนาดเบลยืนกินซุปมะเขืออยู่กับป้าเนาะเบลก็อยากกินก๋วยเตี๋ยวมาหลายวันเลยแหละทุกคนก๋วยเตี๋ยวนี่เป็นอะไรที่กินได้เรื่อยๆมากๆเลยนะกินแบบได้แบบไม่เบื่อเหมือนส้มตำเลยนั่นแหละเบลคิดไม่ผิดจริงๆที่เบลจะขายก๋วยเตี๋ยวนะคะแต่ว่าเราก็ต้องต้มน้ำซุปดูก่อนว่า มันจะเป็นยังไงมันจะเลิศบ่เบลต้มลองซิมเบิงซะก่อนแหละเบลก็คุยกับป้าเนี่ยว่าอ่ะกินก๋วยเตี๋ยวไหมเบลจะลองทำแบบก๋วยเตี๋ยวมาให้ทุกคนชิมนะทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยไปซื้อเครื่องมาทำแล้วทีเนี้ยพอเบลนั่งพูดอยู่อย่างนี้ใช่ไหมพี่อดินก็บอกว่าก๋วยเตี๋ยวเหรอแม่หนูอยากกินก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยป้าเบลก็เลยพูดว่าพรุ่งนี้เขาถึงจะทำให้กินพรุ่งนี้ถึงจะทำให้กินพี่อดินก็อยู่ดีๆก็เป็นอะไรไม่รู้ทุกคนงอนงอนแบบหันหน้าหนีแล้วก็นั่งร้องไห้เอาเป็นอะไรข้าวก็กินแล้วน้ำปั่นก็ได้กินทุกคนไม่รู้ว่าอยู่ในช่วงวัยไหนอารมณ์ใดหรือว่าอยู่มันอยู่บ้านนานมากเกินไปเมื่อไรเนาะที่ได้ไปโรงเรียนสักพักมันก็งอนเรานั่งไม่พูดไม่จาแต่ว่าเบลก็ไม่ได้อะไรหรอกทุกคนเพราะว่าถ้าลูกเอาแต่ใจปุ๊บเราจะไม่พูดทันทีเบลเป็นคนที่แบบว่าโอเคถ้าคุยกันได้เบลก็สิคุยนะคะใจเย็นๆค่อยพูดพูดอย่างเงี้ยแต่ถ้าเอาแต่ใจหรือแบบ ร้องไห้ไม่มีเหตุผลอย่างเงี้ยเบลจะไม่คุยเลยถ้าเป็นลูกนะป้าเบลกินซุปมะเขือเสร็จเรียบร้อยก็ยังตามด้วยของเปรี้ยวมะขามแกเอามาจากทุ่งนาอู้ยลูกใหญ่มากทุกคนเป็นมะขามที่มันแบบว่ากำลังอ่อนๆแก่ๆนะเอามากินของเป็นของเปรี้ยวแบบเนี้ย เข็ดฟันมากบอกเลยมันเป็นไอ้หยังที่แบบเลิศถ้ายิ่งในฤดูกาลที่เราเกี่ยวข้าวทุกคนช่วงพักเบรกกินข้าวเที่ยงเงี้ยกินสมมติว่าเรากินข้าวเที่ยงเสร็จเรียบร้อยต้องตามด้วยอของเปรี้ยวๆมันสิแซ่บมากมันสิเข้ากันเลิศเลิศวันนี้นั่งอยู่บ้านป้านั่นแหละตามสภาพที่ทุกคนเห็นเลยพี่อดินก็งอแงร้องไห้ทุกคนค่ะสภาพก็เลยเป็นแบบนี้แหละ เป็นยังบอกให้แม่ฟัง เป็นอะไรเนี่ยพูด ทำไม ทำไม
แม่ แม่ไม่ให้กินไปกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
เอ้า หนูอยากกินก๋วยเตี๋ยว
ใช่
หนูอยากกินก๋วยเตี๋ยวมากเหรอ
ใช
โอ้แล้วหนูร้องทำไมหนูพูดดีๆก็ได้นี่
่
หนูจะงอนทำไมล่ะ หืม พูดดีๆก็ได้จะงอนทำไม
หนูอยากกินนะ
เออหนูพูดดีๆหนูก็พูดดีๆแล้วหนูจะงอนทำไม แล้วหนูจะงอนทำไมหนูก็พูดดีๆสิ แม่ก็บอกแล้วว่าถ้าหนูร้องไห้เนี่ยมันมันคุยกันยากใช่ไหม ใช่ไหมถ้าร้องไห้มันคุยกันไม่ได้ มันก็ต้องใจเย็นๆอยากกินก็พูดดีๆไม่จะงอนทำไมไม่เอาแต่ใจเอาแต่ใจไม่ได้ดิ เข้าใจไหม
เข้าใจ
อืมมันเอาแต่ใจมันไม่ดีเลยลูก เลิกร้องเช็ดน้ำตาไหนเช็ดน้ำตาออก นิด บ่ให้ อย่าให้เช็ดน้ำตาออกบ่ให้มิด อืม อย่าเป็นคนขี้แย เข้าใจบ่
เข้าใจ
อืมอยากกินนี่แม่ซื้อมาแล้วก๋วยเตี๋ยว ให้เฮ็ดหยัง ก๋วยเตี๋ยวแม่ก็ซื้อมาแล้ว อืมอยากกินอะไรมีไหมแม่ไม่หาให้ไม่หาให้ซื้อย่างอ่ะล่ะ ไม่ให้ยังไงไม่อยากงอนได้ทีนี้ห้ามเอาแต่ใจตัวเอง พูดดีๆพูดมันออกมาจะงอนทำไม หืม เดินมาบอกเมื่อกี้
ไม่ไม่ยิ้มพามา อ๋อ
พี่ยิ้มมาส่งบ่
ใช่
<laughs>
แม่ไม่กอดหนูเลย
ไอ้เบิ่ง กอดตุ้นใส่กอดใส่
แม่ไม่กอดหนูเลย
เอาก็งอนถ้าแม่ก็บอกแล้วว่าถ้าหนูงอนน่ะแม่จะไม่กอด พูดดีๆด้วยหนูไม่ฟังเว้ย หนูเอาแต่ใจเว้ย ใช่ไหม ไม่ได้เอาแต่ใจไม่ได้ อืม ใจเย็นหรือยัง
ใจเย็นแล้ว
ไปเบิ่งแม่เฮ็ดให้ ไปนั่งรอ ไป
ได้อยู่กับแม่อะ
อืม กินว่าสันก๋วยเตี๋ยว ใจเย็นยัง ไปเบิ่งแม่เฮ็ดให้ อารมณ์ในแต่ละวันก็ไม่เหมือนกันซะด้วยเด็กๆก็มีช่วงอารมณ์ที่แบบงองอนบ้างแบบงอแงบ้างไม่รู้เป็นอะไรอยู่ดีๆก็งอแงอะไรเงี้ยโตแล้วนะทุกคนอยู่ดีๆก็แบบนั่งร้องไห้เงี้ยอ่ะก็ว่ากันไปตามสภาพทุกคนค่ะค่อยๆพูดใจเย็นๆเข้าใจห่อนมาเลยเด้ถ้าใจร้อนเนี่ยมันจะคุยกันไม่รู้เรื่องทุกคนค่ะเบลก็ร้อนลูกก็ร้อนก็คุยกันไม่รู้เรื่องสรุปก็คือทะเลาะกันหนักกว่าเดิมเขาก็ต้องโอเคให้เขาใจเย็นๆเบลก็ให้ปล่อยให้เขานั่งร้องไห้อยู่ที่บ้านพี่เตยน่ะแบบเกือบสิบนาทีนะพี่เตยก็บอกว่าไปเถอะเดี๋ยวให้ หลานไปส่งก็ได้ให้น้องไปส่งอย่างเงี้ยให้เขาแบบใจเย็นๆก่อนอะไรแบบเนี้ยทุกคนเป็นหมดนะบ้านพี่เตยก็เป็นแบบนี้คือเลี้ยงลูกเหมือนกันก็เลยก็ว่าเออไปไปเถอะอะไรเงี้ยก็กลับมาบ้านสักพักก็แบบว่าหลานเบลเป็นคนมาส่งอ่ะก็ใจเย็นๆแล้วก็ว่ากันไปไม่เป็นไรนะคะมีอารมณ์ดีบ้างอารมณ์ร้ายบ้างเนาะวันนี้ก็กลับมา ก็มาทำงานอยู่ในบ้านทุกคนค่ะเร็วๆเบลก็มาทอดกล้วยเนี่ยทอดกล้วยเสร็จเรียบร้อยฟ้ายังพระอาทิตย์ยังไม่ตกดินนะคะก็เลยว่าเหลือเวลาอยู่นิดนึงเบลก็เลยมาถอนหญ้าตรงแปลงผักให้มันเสร็จซะหน่อยเราจะได้ขุดแปลงผักผสมดินแล้วก็ปลูกผักซะเลยนะคะหญ้าเยอะอะไรเงี้ยตรงพื้นที่เราเทหินไว้มันก็แทรกแซงขึ้นมาเยอะทุกคนแต่ถ้าเราไม่เอาออกมันก็จะดูแบบรกไปเลยนะวันนี้ขอเปิดพัดลมไปด้วยทำงานไปด้วยนิดนึงนะคะแดดลมล่มตกแล้วได้หญ้าแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะมันดึงออกง่ายอยู่นะทุกคนเราก็ใช้เสียมอะไรเล็กๆนะค่อยๆเขี่ยออกแล้วมันก็ดึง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 เนี่ยมันก็เลิศอยู่เด็กๆก็เล่นอยู่ในบ้านฟุตบอลบ้างวิ่งเล่นบ้างน้องอนาเขาจะชอบเล่นอยู่กับดอกดอกคุณนายตื่นสายดอกสีชมพูเอามาบี้บี้บี้แล้วก็ไปทาเป็นลิปสติกอือเอาเฮ็ดไปตะพื้ตะพื้แต่แต่สิเฮ็ดหยัง แป๊บแป๊บเดียวเองเนาะมืดแล้วทุกคนค่ะตื่นขึ้นมาตั้งแต่แปดโมงเช้าเนาะทำกับข้าวเอ่อตั้งแต่ตื่นมาทำความสะอาดบ้านทุกคนค่ะตากผ้าไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนเนาะกว่ามันสิแห้งตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วแต่ว่าถ้ายังมีเวลาเพิ่มยังเหลืออีกเบลก็คงจะถอนหญ้าไปเรื่อยๆนะทุกคนถอนหญ้านี่เวลาที่เราถอนออกมาแล้วมันเห็นพื้นมันสะอาดมันก็ดีมันรู้สึกดีมากๆก้อนหินที่เบลซื้อมาเอามาโรยใส่แบบนี้มันทำให้ทัศนียภาพในบ้านของเบลอะมันดูแบบร่มรื่นบรรยากาศดีทุกคนบรรยากาศน่าแฮงเอาท์มากๆแต่ก็ก็อยู่แต่กับลูกนี่แหละค่ะทุกคนค่ะหัวใจอันบริสุทธิ์มันจะทำให้เรามีความสุขในการใช้ชีวิตมากๆเด็กสองคนเนี้ยเป็นยาใจที่ดีให้เบลมากๆเลยทุกคนค่ะเวลาที่เบลมองหน้าเขาอะเรารู้สึกว่ามันท้อไม่ได้อะทุกคนถึงวันหนึ่งมันอาจจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะแต่เบลก็ผ่านมันไปได้ในทุกๆมื้ออีหลีเด้เพราะว่าเห็นหน้าลูกนี่แหละในเวลาที่ย่ำแย่มากๆหมดอะไรตายอยากแบบไม่เอาอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ในใจลึกๆก็คิดอยู่ว่าถ้าเราจะท้ออย่างเงี้ย แล้วลูกจะกินอะไรวะลูกจะอ่า ไปโรงเรียนที่ไหนลูกจะเอาเงินที่ไหนใช้ยังไงเราก็ต้องลุกขึ้นมาสู้อยู่แล้วจริตของความเป็นแม่มันอยู่ในหัวอกเบลมากๆเลยทุกคนบ่มีคำว่าที่จะแบบว่าเออหยุดเถอะนั่งพักเหนื่อยไม่ทำแล้วอะไรแล้วไม่มีเลยทุกคนรู้แต่ว่าต้องทำต้องได้ต้องไปให้ได้ต้องก้าวต่อไปให้ได้เราจะหยุดอยู่กับที่ไม่ได้เด็ดขาดเด็กสองคนเนี้ยเบลจะเลี้ยงเขาให้โตเติบโตมาอย่างดีเลยทุกคนค่ะไม่เป็นภาระของคนอื่นแน่นอนแค่อยากจะเลี้ยงเขาให้มันแบบ เป็นแบบเขาเอาตัวรอดได้อะจะใช้ชีวิตจะเริ่มเติบโตไปได้แค่นี้เบลก็สุขใจแล้วทุกคนค่ะให้วิวัฒนาการความเป็นอยู่ของเราที่เราทำอยู่ในทุกวันให้เขาภาพจำว่าแม่ทำงานแม่ทำงานให้เขาจำอยู่อย่างนี้ว่าเออโตขึ้นมาฉันก็จะทำงานเหมือนกันพี่ไอรินก็เคยพูดนะทุกคนเขาพูดเองตามเด็กตามภาษาเนาะแบบถ้าแบบว่าหนูโตขึ้นหนูจะทำงานแม่ไม่ต้องทำแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เบลก็เลยบอกลูกว่าไปเถอะไปใช้ชีวิตตัวเราเองเถอะพอแก่ตัวมาเบลเองก็ไม่ได้แบบว่าอยากให้ลูกมาช่วยดูแลเราขนาดนั้นหรอกทุกคนก็มาหาบ้างอะไรบ้างพอหายคิดถึงแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องเงินอ่ะบ่บ่หวังบ่อยากได้หยังนำลูกจักอย่างขอแค่เขาไปใช้ชีวิตเขาได้แค่นี้ก็สุขใจแล้วนะคะป้นเป็นแม่นะสำหรับเบลเบลคิดอย่างนี้แต่ในอนาคตบ่รู้ดอกว่ามันจะมีเรื่องอ่าอภินิหารพิชิตใจอะไรแบบอัศจรรย์ใจมาให้เรารู้อีกอนาคตมันไม่แน่นอนมันต้องมีแหละความสุขก็มีมันก็มีความทุกข์เข้ามาอยู่แล้วนะคะทำไปทำมาก็เริ่มแบบว่าพระอาทิตย์จะตกดินแล้วทุกคนคะลูกมือของเฮาก็ขยันขันแข็งแบบขอถุงมือใส่หน่อยหนูถอนหญ้าช่วยหนูอย่างนี้อย่างนั้นแต่พี่อดินอ่ะอยู่กับหญ้าเยอะไม่ได้พอโดนหญ้าโดนอะไรเยอะๆเขาจะเป็นแบบเหมือนภูมิแพ้ตาบวมไปโดนตรงไหนมันก็จะคันมากๆเลยอย่างเงี้ยแบบก็เลยบ่ค่อยอยากให้อันนี้ปานใดทุกคนค่ะใจก็อยากให้ลูกไปเรียนรอดอนะเห็นสภาพลูกโดนหญ้าแล้วแบบว่าตัวบวมขึ้นมาโอ้หลอดบ่นอรอดอข่อย <laughs> ปานนั้นอยากเป็นตำรวจอืมผ่านบ่นอลูกหลานเออเอาเป็นหยังก็เป็นขอแค่ใช้ชีวิตได้ก็พอแล้วนะคะเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็มืดผู้เด้ทุกคนค่ะบรรยากาศตอนกลางคืนอื้อหือดีดีช่วงยามเย็นก็จะประมาณนี้ทุกคนค่ะในหมู่บ้านของเบลก็เริ่มมืดแล้วเขาก็จะเข้าบ้านกันหมดนะคะเบลเองก็จะล็อกบ้านล็อกอะไรปิดประตูให้มันเรียบร้อยแล้วก็ไปอาบน้ำเข้านอนพรุ่งนี้เรามาลุยงานกันต่อทุกคนค่ะตื่นขึ้นมาเฮากะจังมาสู่ชีวิตกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้เบลก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะสั่งสินค้าจากร้านสาวเบลทักเข้ามาที่ไลน์ได้เลยนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงบายบายสวัสดีค่ะ